โอเคครั้งแรกนะครับน้อง น้องใบตองครับน้องใบตองเข้า กระบะทรายได้แล้วนะครับเนาะ เนาะ น้องใบตองเข้ากระบะทรายแล้วดีใจเลยไม่ต้องแบบเพ่นพ่านอาฉี่แล้วนะครับนะน้องฉี่แล้วนะครับ ก็ต่อไปนี้เขาแบบว่า ก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อยนะครับเนาะเข้ากระบะทรายแล้ว นี่เป็นแล้วนะครับเป็นแล้ว ก็เป็นธรรมชาติของแมวนะครับเนาะ เนาะ อ่าเข้าก่อนลูกไปฉี่อ่าเรียบร้อยมากดีมากครับ ดีมากครับ ต่อไปนี้ก็เข้าอยู่กับเวลาจะฉี่จะอึก็มาอยู่ในนี้นะลูกนะ โอเคดีมากครับ เข้าแล้วนะครับหนูเข้ากระบะทรายเป็นแล้ว เป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากเลยครับ เนาะก็ เวลาแบบจะอึจะขี้จะเยี่ยวอะไรก็ไม่ต้องมาเป็นห่วงเนาะไม่ต้องมาหมิ่นแล้วทีเนี้ย ก็พ่อจะมีหน้าที่แบบเปลี่ยนทรายแมวอย่างเดียวเลยทีนี้ นี่ เสือน้อยเสือน้อยครับเสือน้อย เสือน้อย หน้าตามอมแมมเลยหน้าตามอมแมมเลย หน้าตามอมแมมเลยหน้าตามอมแมมเลย ก็ นะครับก็วันนี้ก็อัปเดตนะครับคลิป อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับ ให้ เอฟ ซี ผู้ชมได้ติดตามกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ ก็ คอยดู การพัฒนาของน้องนะครับว่า น้องโตมาจะสวยจะตัวใหญ่ขนาดไหนหรือแบบเป็นพันธุ์อะไรนะครับก็ ไม่น่าจะเป็นแมวบ้านนะครับไม่น่าจะเป็นแมวบ้านนะครับ อืมไม่น่าจะเป็นแมวบ้านนะครับ นี่นะครับก็อยากจะรู้กันว่าน้องจะเป็นพันธุ์อะไรนะครับแต่ไม่ใช่เป็นแมวบ้านแน่นอนนะครับนะ จะสวยจะโตจะหล่อขนาดไหนนะครับก็ติดตามกันนะครับส่วนเรื่องเพศนะครับเดี๋ยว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 ถ้ามีเวลาและจังหวะก็จะ มาเช็คกันว่าน้องเพศอะไรนะครับเนาะ ยังไม่ได้ดูเลย ตอนนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะครับที่สามแล้วที่เอาน้องมาเลี้ยงไว้นะครับเนาะที่สามแล้ว ก็เดี๋ยว น้องก็ เริ่มชินกับสถานที่แล้วก็ กินอาหารเปียกเก่งมากนะครับเนาะตื่นมาก็กินแล้วก็นอนนะครับ ก็ ก็ น่ารักกินนอนเสร็จกินเสร็จแล้วก็นอนนะครับดีนะครับดีตรงที่ว่าเขา ไม่กวนไม่ร้องอะไรมากมายนะครับเนาะอืมแปลว่า อยู่ตัวเดียวได้นะครับอยู่ตัวเดียวได้สมมุติว่าผมไปทำงานเงี้ย ก็ไม่ต้องเป็นห่วงมากนะครับไม่ต้องเป็นห่วงมากแมวตัวนี้นะครับอยู่ได้ตัวคนเดียว เนาะ อืมน่ารักมากนะครับชอบนะครับชอบสีขาวพอดีเลยนะครับนะชอบสีขาว ดูแล้วว่าสะอาดดีนะครับนะ อืม โอเคก็ยังไง อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคลิปคลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ